จริงๆแล้วอ่ะ การที่เราจะทำให้เขาเรียกว่าทั้งปี 2025 มันแบบเป๊ะปังนะคะเอาแบบดีตลอดทั้งปีอ่ะวิธีการก็คือเราต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองให้มันชัดก่อนอันดับแรกถูกต้องไหมคะเป้าหมายที่ชัดนะคะต้องมีระยะเวลาที่ชัดเจนแล้วก็เป้าหมายส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เงินด้วย นะคะเป้าหมายส่วนใหญ่ต้องใช้เงินนะคะแต่แสดงว่าถ้าอะไรบางอย่างที่ไม่ต้องใช้เงินก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าอะไรที่ต้องใช้เงินเนี่ยต้องมีการวางงบประมาณที่ชัดเจนด้วย เนาะ ซึ่ง
อืม
ที่เราเคยเจอ 2025 นะคะที่แบบไปแบบได้มีโอกาสดูตามฟีดของ Facebook ต่างๆหรือว่าแบบใน TikTok IG ต่างๆเนี่ยแต่คนก็จะมีเป้าหมายเช่น เขาเรียกว่า อยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น นะคะอันนี้เอาไม่เกี่ยวกับการเงินก่อนนะสุขภาพที่ดีขึ้น ถูกต้องไหมคะที่นี่เนี่ย definition สุขภาพที่ดีขึ้นของเราคืออะไร นะคะอย่างคนบอกว่าถ้าแบบน้ำหนักอยากให้น้ำหนักลดลงก็ต้องมีการ plan แล้วแหละว่าจะแบบคุมการรับประทานอาหารยังไงออกกำลังกายวันละกี่ครั้งถูกต้องไหมคะ cardio weight training อะไรก็ว่าไปแล้วก็มีเป้าหมายว่าเดือนนึง นะคะเราแบบจะลดน้ำหนักได้กี่กิโลอะไรเงี้ยค่ะให้มันชัดเจน ถูกต้องไหมคะมันต้องมีการทำ how to ที่ชัดเพราะว่าถ้าเราแค่ตั้งเป้าหมาย definition ไม่ชัดและ how to ไม่ชัดมีโอกาสที่มันจะไปไม่ถึงอย่างที่เราต้องการ เหมือนที่น้องเอมบอกว่าประมาณกุมภาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไงคะ ล่มเลย เพราะว่า อันดับแรกก็คือแค่เป้าหมายก็ยัง เรานิยามมันไม่ชัดตั้งแต่แรก
อืม